ชาติที่แล้วเขาเป็นกษัตริย์มองโก จริงๆเขาเป็น1ใน5ผู้วิเศษ ตอนนี้เป็นสายลับรัสเซีย
อุ้ยตายเป็นไหนว่ารัสเซีย
ถูก ลักพาตัวไป โดยสายลับรัสเซีย แล้วก็ไปฝึกถูกเลี้ยงมาโดยอัศวินวาติกัน มันมีคนพยายามจะเปิดหลายครั้งแล้ว ก็โดนอำนาจมืดและอิทธิพล
อุ้ยตาย
เป่าให้มันหายไป
อาจารย์ใช่ไหมที่มีคนไปแจ้งความกองปราบคนแรก
อย่างน้อยผมก็มีเรื่องที่ผมทำเก่งอ่ะ คุณมีไหมล่ะนอกจากพิมพ์อ่ะ ซึ่งที่ผมพูดว่าเก็บข้อมูลมานานหลายเดือน ผมไม่ได้พูดเอาแสงมีมัน
เขาเสกหนังควายเข้าท้องหรอก
เอาทำให้ได้เลยผมรอเลย
เดี๋ยวเขาสื่อวิญญาณมาหาเลย
ผมจะอดข้าวรอสัก7 วันรอหนังควายแล้วกันครับ
ยังตามขยี้กันต่อเนื่องค่ะสำหรับกรณีประเด็นร้อนเรื่องทูตสื่อวิญญาณที่ยังคงเข้มข้นและลุกลามบานปลายไปถึงหลวงพ่ออลงกตค่ะเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุปมเงินบริจาคที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าไม่โปร่งใสหรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้ทางหมอบีทูตสื่อวิญญาณเองก็เคยออกมาเปิดใจกลางรายการแฉตอบทุกข้อสงสัยของสังคมยันทำทุกอย่างตามดำริของหลวงพ่อและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากการบริจาคนั้นไม่ได้ถวายวัดแต่ถวายให้กับหลวงพ่ออีกทั้งยังยืนยันอีกว่าตนเองไม่เคยบอกว่าเป็นหมอดูหรือมีพลังวิเศษอะไรแต่ล่าสุดค่ะในรายการโหนกระแสที่ตามกันต่อเป็น EP ที่ 4 กับเรื่องราวนี้พีคไม่พักค่ะเมื่อทางดร.ตฤณห์โพธิ์รักษาออกมาเล่านิทานเกี่ยวกับนายบีที่อ้างว่าตนเองเป็น1ใน5ผู้วิเศษและเป็นสายลับรัสเซียทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับร้องอุ๊ยตายแล้วกลางรายการเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าดูท่าว่าจะต้องตามกันต่อยาวๆแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวของหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่เกี่ยวพันไปถึงวัดพระบาทน้ำพุและหลวงพ่ออลงกตค่ะหากจะบอกว่าเป็นเพียงแค่ฟางเส้นเดียวแต่ลุกลามบานปลายเป็นไฟลามทุ่งก็คงไม่เกินจริงหลังจากที่เรื่องนี้เนี่ยถูกออกมาเปิดประเด็นจากโพสต์ของทางดร.ตฤณห์โพธิ์รักษานักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรอาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะที่ออกมาฟาดรัวๆเกี่ยวกับคนที่หากินกับความเชื่อความศรัทธาจนนำมาสู่การตีแผ่เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่หลายคนรู้จักและมีแฟนคลับติดตามมากมายค่ะหลากหลายวงการรวมไปถึงคนดังในวงการบันเทิงหลายๆคนด้วยค่ะซึ่งชาวเน็ตเองก็ตามขุดตามสืบเกี่ยวกับเรื่องราวของหมอบีจนเชื่อมโยงไปถึงเรื่องเงินบริจาคกับทางวัดพระบาทน้ำพุที่หมอบีเคยเปิดบัญชีเพื่อรับเงินบริจาคหาเงินช่วยเหลือวัดรวมไปถึงโครงการต่างๆอีกมากมายที่ก็มีประชาชนแฟนคลับที่บริจาคเข้าไปอย่างต่อเนื่องค่ะโดยจากที่เป็นประเด็นเนี่ยทางหมอบีเองก็ได้หอบหลักฐานไปให้ข้อมูลกับทางกองปราบก่อนที่จะโฟนอินเปิดใจกลางรายการแฉยืนยันค่ะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นได้มอบให้กับทางหลวงพ่ออลงกตทั้งหมดค่ะไม่ได้มีการหัก 10-30 ตามที่เคยเป็นข่าว และที่ให้เป็นเงินสดหรือทำโครงการใดๆนั้น ก็ทำตามคำดำริของหลวงพ่อทั้งสิ้น รวมไปถึงยืนยันว่าตนเองไม่เคยเข้าไปสารภาพกับทางหลวงพ่อว่านำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของบ้านนั้นเป็นเงินที่ลูกศิษย์ลูกหามอบให้ หลังจากที่ตนได้เคยไปช่วยเหลือและครอบครัวเนี่ยก็มีการทำธุรกิจมานานหลายปีแล้ว เรื่องรถหรูตนเองก็ไม่ได้มีรถซุปเปอร์คาร์หรือรถหรูใดๆอย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญตนไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นหมอดูด้วย แต่เรื่องราวยังคงลุกลามบานปลายไม่จบค่ะเพราะเรื่องนี้กลับกลายเป็นมหากาพย์ที่สังคมจับตามอง และยังมีเรื่องข่าวลือที่บอกว่าคนลพบุรีรู้ดี ซึ่งก็ทำเอาหลายคนเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่ดินต่างๆ และวัดพระบาทน้ำพุหรือไม่ เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังถูกหยิบยกมาพูดถึงไม่น้อยเลยค่ะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมในรายการโหนกระแสวันที่ 11 สิงหาคม 2568 ค่ะ ที่ดำเนินรายการโดยพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ยังคงตามกันต่อกับเรื่องทูตสื่อวิญญาณ โดยได้มีการเชิญทางดร.ตฤณห์โพธิ์รักษาค่ะ นักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากร อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลรวมไปถึงดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาหรือมหาหมีค่ะ แล้วก็คุณอูอดีตทีมงานมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะโดยเริ่มต้นรายการเนี่ยทางพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ ก็ออกปากถามทางดร.ตฤณแบบตรงๆเลยค่ะว่า รูปที่โพสต์ก่อนหน้านี้เนี่ยหมายถึงใคร ทางดร.ตินก็บอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะจัดเต็มให้หลังจากที่ทุกอย่างมันชัดเจนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราปรักปรำแต่ถ้าไม่มีโพสต์นั้นก็ไม่มีวันนี้นะครับคุณว่าคนหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะครับแล้วผมบอกแล้วนะว่าอย่ามาหงายการ์ดแบบนี้ก็มีไปเคลียร์กันหลังบ้านแต่สิ่งที่ไปเคลียร์ไม่ใช่สิ่งที่เป็นของพระเป็นสิ่งที่เป็นของประชาชนคุณไม่มีสิทธิ์มาให้อภัยกันเองในเงินของคนอื่นครับซึ่งผมก็คิดว่ายังมีอีกหลายคนที่อยากตั้งแง่ปิดใจปิดตาปิดหูและมองว่าผมและทีมงานเจ้าหน้าที่เป็นมารศาสนาใช้คำนี้เลยนะและพยายามโจมตีคนที่ศรัทธาและผมเนี่ยจะโจมตีได้อย่างไรในเมื่อผมไม่ได้รู้จักใครสักคนเป็นการส่วนตัวและในทุกคดีผมก็ไม่รู้จักทั้งฝ่ายเหยื่อและฝ่ายที่กระทำความผิดผมเองต้องขอบคุณทางต้นสังกัดของผมมากที่เขาแต่งตั้งตำแหน่งผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการให้กับผมล่าสุดเพราะเขาเล็งเห็นความสำคัญในการให้ความรู้และความจริงนอกห้องเรียนนักศึกษาจะฟังแต่อาจารย์ที่สอนเรื่องทฤษฎีในห้องอย่างเดียวได้อย่างไรถ้าไม่ลงมือปฏิบัติซึ่งเรื่องที่ผมออกมาพูดก็มีประโยชน์กับคนส่วนมากแต่อาจจะเป็นการทำร้ายคนส่วนน้อยที่กระทำความผิดซึ่งถ้าให้เลือกมันก็ต้องเลือกความจริงและความถูกต้องอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนที่ยึดหลักนี้มาโดยตลอดเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครับแต่มันมีคนที่พยายามจะเปิดหลายครั้งแล้วแต่ก็โดนอำนาจและอิทธิพลเป่าให้มันหายไป หน่วยงานนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณกองปราบทีมงานในกองปราบทางพี่หนุ่มกรรชัยก็ถามอีกค่ะว่าผมถามอาจารย์ง่ายๆเลยว่าอาจารย์ใช่ไหมที่เป็นคนไปแจ้งความกองปราบคนแรกทางดร.ตินก็ตอบว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับมันมีเรื่องเกี่ยวพันกับคดีอื่นมันเริ่มมาจาก DSI ก่อนผมและเจ้าหน้าที่ที่ DSI เป็นทีมงานที่บ้าที่สุดใน DSI ทำงานร่วมกันกับผมมานานหลายคดีซึ่งเราเห็นความผิดปกติของคนที่อยู่ในแวดวงนี้แล้วมันมายุ่งกับคดีที่ผมทำอยู่แล้วมันทำให้คดีเราสเปะสปะออกไปข้างนอกเส้นทางมาปั่นเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยขอตรวจสอบสักหน่อยพอตรวจสอบปุ๊บก็เจอพอเจอเราก็ต้องหาเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยู่ได้นานขนาดนี้แสดงว่าเขาต้องมีแบ็คผมไม่เชื่อหรอกว่าคดีใหญ่ขนาดนี้จะไม่รู้หรือปิดหูปิดตาแสดงว่าคนชุดแรกที่เอาข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่เอาไปให้ผิดมือผิดกลุ่มคนคดีมันเลยหายไปทางพี่หนุ่มกรรชัยก็ขยี้ถามอีกค่ะว่ามีคนไปร้องก่อนหน้านี้แล้วด้วยทางดร.ตินก็ตอบว่าใช่ครับแต่พอคนไม่ได้สนใจหรือมีสปอตไลท์ส่งมามากพอเขาเลยอยู่ในอันตรายฉะนั้นมหาลัยผมก็เป็นห่วงผมมากเลยแต่สนับสนุนการทำสิ่งที่ถูกต้องผมว่าการอยู่หลอกลวงคนอื่นไปแบบนั้นคุณอาจจะสบายมีเงินพันล้านร้อยล้านจังหวะนั้นค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยก็อ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตให้กับดร.ตินฟังค่ะว่าผมไม่ได้ฟ้องนะเขาบอกว่าสตอรี่ออกมาพูดเนี่ยตำรวจเขาจับยังพูดเก่งทางดร.ตินก็สวนทันทีค่ะอย่างน้อยผมก็มีเรื่องที่ผมทำเก่งคุณมีไหมล่ะนอกจากพิมพ์ทางพี่หนุ่มเองก็บอกว่าคุณลูกสะใภ้ไทยเยอรมันเขาเขียนมานะดร.ตินก็สวนกลับอีกค่ะอยู่ในประเทศไม่ได้สินะ ก่อนที่จะอธิบายต่อค่ะว่าคือทุกสิ่งที่ผมออกมาเคลื่อนไหวอยู่ในการวางแผนร่วมกันกับทาง DSI และกองปราบตั้งแต่แรก ซึ่งที่ผมพูดว่าเก็บข้อมูลมานานหลายเดือน ผมไม่ได้พูดเอาแสง เพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่าผมเนี่ยหาแสง พอเรื่องมันไปได้หน่อยก็มาทึกทักว่าทำมาตั้งนานแล้ว คนพูดคือไม่ดูเรื่องอะไรเลย ทุกคำถามบางเพจเนี่ยโจมตีผมนะว่าผมพูดอะไรต้องหารครึ่ง ทุกคำถามที่เขาตั้งคำถาม ผมมีคำตอบหมดเลย แต่เขาไม่ได้สำคัญพอเป็นตัวละครที่ผมจะต้องตอบคำถามเขา เขาเป็นใครที่เราต้องตอบคำถามถ้าไม่ได้มีประโยชน์ต่อสังคม ผมไม่พูดครับ หนุ่มกรรชัยก็แซวอีกค่ะว่าเดี๋ยวเขาก็เสกหนังควายเข้าท้องหรอก ทางดร.ตินก็สวนทันทีอีกค่ะ มาทำให้ได้เลยผมรอเลย ผมจะอดข้าวรอสัก7 วันรอหนังควายแล้วกันนะครับ จะได้อิ่ม จากนั้นค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยก็ถามอีกค่ะว่าในกรณีที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเนี่ยพออาจารย์เดินเข้าไปหากองปราบเขาก็ action เลยใช่ไหมทางดร.ตินก็บอกว่าผมระมัดระวังมากว่าจะเดินเข้าไปหาใครได้และใครจะเป็นลูกศิษย์ของเขาเพราะเราไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเราเลยไปหาลูกศิษย์ตัวเองที่เราไว้ใจและเป็นคนจริงที่ตรงไปตรงมาเราเลือกแล้วจริงๆเรื่องมันควรจะเงียบกว่านี้ถ้าคนของวัดไม่พูดคนของวัดเนี่ยไปสื่อสารให้ทางคนที่เป็นประเด็นทราบจริงๆมันควรจะเป็นความลับทางพี่หนุ่มกรรชัยก็บอกอีกค่ะว่าแสดงว่ามีคนไปคุยกับทางฝั่งของตัวทูตเขาถูกไหม ทางดร.ตินก็เลยบอกว่ามี A กับ B A เนี่ยไปบอก B ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะให้ระวังให้เคลียร์แล้ว B ก็เกิดการกระวนกระวายร้อนตัวพยายามจะปกปิดทำลายหลายอย่างทำให้มันหลุดออกมาว่าผมและเจ้าหน้าที่พยายามทำลายศาสนาได้รับใบสั่งมาจากบางคนให้ทำลายชื่อเสียงของเขาซึ่งผมเนี่ยไม่รับคำสั่งใครทั้งนั้นยกเว้นคณบดีคณบดีเป็นคนเดียวที่สั่งผมได้ครับ ทางดร.ตินยังบอกอีกค่ะว่ามันก็มีเรื่องเล่าของตัวละครบี บีเนี่ยไปบอกหลายๆคนว่าการที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์หรือทำให้ใครมาอยู่ในอำนาจการควบคุมของเขาเขาจะใช้หลักการพูดเรื่องอดีตชาติอดีตชาติเป็นนักรบเคียงบ่าเคียงไหลกันมาฉันเลยให้เธอเป็นมือขวาของฉันในการทำงานนี้ในมูลนิธินะและเวลาจะพูดกับผู้หญิงเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นกษัตริย์มองโกมีชื่อด้วยนะแต่ก็ช่างมันเถอะไปลบมาทำให้ไม่มีเวลาให้กับลูกสาวชาตินี้ก็เลยขอชดใช้ดูแลเธอเธอคือลูกฉันเมื่อชาติที่แล้วฉันขอดูแลเธอแต่การดูแลเนี่ยเขาไม่ควรจะเป็นเรื่องของชู้สาวที่มีความสัมพันธ์ทางเพศใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเล่าตัวละครบีนะซึ่งก็มีการไปบอกกับพยานหลายๆคนซึ่งอันนี้เป็นพยานที่เชื่อถือได้น่าจะมีมากกว่า10คนที่พูดเรื่องเดียวกันเช่นจริงๆเนี่ยเขาเป็น1ใน5ผู้วิเศษที่ตอนนี้เป็นสายลับรัสเซียทำให้พี่หนุ่มกรรชัยถึงกับร้องอุ๊ยตายเดี๋ยวนะก่อนที่ทางดร.ตินก็จะเล่าอีกค่ะว่ายังไม่จบพี่หนุ่มอย่าเพิ่งอุ๊ยถูกลักพาตัวไปโดยสายลับรัสเซียแล้วก็ไปฝึกและถูกเลี้ยงมาโดยอัศวินวาติกันผมเนี่ยหาข้อมูลมาแล้วนะครับการที่จะเป็นลูกบุญธรรมของอัศวินวาติกันได้จะต้องมีคำสั่งแต่งตั้งจากศาสนจักรซึ่งมีหลายลักษณ์อักษรแต่อันนี้ก็ยังไม่พีคเท่าไหร่นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะรอบนี้แล้วเอาจริงๆผมพูดในแง่ของอาชญาวิทยาในด้านกฎหมายแล้วกันเรื่องกระบวนการยุติธรรมกายภาพและสมองของนายบีไม่ได้เป็นเลิศถึงขนาดที่จะได้รับความไว้ใจให้ดำรงตำแหน่งสายลับแต่ถ้าเป็นนักอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นได้แต่ไม่ใช่สายลับครับทางพี่หนุ่มกรรชัยก็บอกอีกค่ะแต่เขาเป็น1ใน5ผู้วิเศษนะทางดร.ตินก็บอกว่าเอาอย่างนี้เวลาที่บอกว่าโดนลักพาตัวไปผมมีสมุดพกของเขาว่ามึงเรียนได้เกรดเท่าไหร่ในโรงเรียนไทยแล้วโดนลักพาตัวเรียนในไทยไปด้วยเรียนออนไลน์ด้วยเหรอทางพี่หนุ่มกรรชัยก็บอกอีกค่ะดีเขาไปเล่าให้คนเป็น10คนฟังเหรอทางดร.ตินก็ตอบว่าถูกต้องแต่พอพูดอะไรมากก็จะมีพวกที่ยังไม่ตื่น FC เขาก็จะบอกว่าผมโจมตีเขาเพราะผมมีเรื่องบาดหมางส่วนตัวเอาจริงๆผมไม่รู้จักคนนี้เลยพยานกลุ่มนั้นหลายคนมากที่เขาเลือกจะเอาข้อมูลมาบอกผมเพราะผมเป็นคนแบบนี้เพราะผมกล้าพูดไงและผมก็พูดตรงไปตรงมาแล้วผมก็ไม่ได้เชื่อผมเช็คก่อนทุกอย่างผมไม่ได้ฟังแล้วเชื่อทั้งหมดนะทางพี่หนุ่มกรรชัยถามอีกค่ะแต่สิ่งที่อาจารย์เล่าทุกอย่างเนี่ยผมมีเทปที่ตาคนนี้เขาเคยพูดเอาไว้ด้วยเรื่องนี้เสียงนี้ด้วยแบบนี้เลย นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางดร.ตินยังบอกอีกค่ะว่านายบีนามสมมติคนนี้เขาบอกว่าเขารู้จักปูตินทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยถึงกับร้องฮะนี่ไปขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์พูดแบบนี้เนี่ยมีหลักฐานใช่ไหมทางดร.ตินก็บอกว่าเอาอย่างนี้ผมฟังแต่ละเรื่องมันไม่มีหลักฐานหรอกครับว่ามันจริงหรือเปล่าแต่พูดจริงแน่ๆก็มีส่วนเจรจากบฏวากเนอร์ด้วยก็รู้จักชีคซาอุด้วยเป็นอย่างดีเคยเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกพระสันตะปาปานะครับอันนี้ดีกว่าครับพี่หนุ่มเขาพูดว่าอะไรนะครับไม่เคยอะไรนะครับไม่เคยดูดวงใช่ไหมแล้วนี่อะไรล่ะนั้นค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้อ่านข้อความบางอย่างจากใน iPad ของทางดร.ตินที่บอกว่าใครอยู่แถวนี้ทำบุญกันได้นะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้ทำบุญ 499 ดูดวงฟรีและบรรยากาศดูดวงไพ่ปอกที่ร้านซอยอารีร้านนั่งสบายบรรยากาศเป็นกันเองสนใจดูดวงไพ่ปอกติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้เลยที่หมายเลขนี้ทางดร.ตินก็บอกว่าอันนี้ Facebook ใครชื่ออะไรครับทางพี่หนุ่มเนี่ยหันไปมองหน้าดร.ตินก่อนที่จะถามว่าผมพูดได้ใช่ไหมมันเป็น Facebook ของหมอบีก็คือเสกสรรอันนี้เนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2017 หมอบีจำเป็นต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงเหมือนกันแหละเพราะว่าหมอบีพูดเอาไว้อีกที่หนึ่งอย่างหนึ่งแต่ในข้อเท็จจริงหมอบีพูดอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะไม่ได้ไปกล่าวหาแต่มันก็ย้อนแย้งอันนี้ผมพูดเองเลยว่าเป็น Facebook ของหมอบีครับจากนั้นค่ะทางพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้เปิดเผยหน้า Facebook ดังกล่าวที่ได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อปี 2017 ในเรื่องของการเชิญชวนคนมาทำบุญแล้วก็ดูดวงตามที่พี่หนุ่มกรรชัยได้อ่านไปค่ะแล้วก็บอกว่าการที่คุณไปให้สัมภาษณ์กับทางมดดำเนี่ยมันไม่ใช่ทางเราก็อยากจะรู้เลยว่าตกลงข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงไหนไม่ได้มาแขวนหรืออะไรนะครับหรือไม่ได้กล่าวหาอะไรเลยเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยหมอบีเคยไปพูดว่าไม่เคยดูดวงไม่ใช่หมอดูหรืออะไรแต่ในขณะเดียวกันอันนี้มันก็บ่งบอกว่าหมอบีลงไว้แบบนี้แล้วที่สำคัญที่สุดในรายการเดียวกันที่ผมตั้งคำถามไปก็ยังไม่ได้คำตอบจากทางหมอบีเหมือนกันว่าจริงๆแล้วหมอบีมีการที่บอกว่าสร้างบ้านมาจากการที่ลูกศิษย์ลูกหาไปรับปราบผีให้กับเขาให้มามันก็ดูย้อนแย้งไปหมดมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะแต่ผมก็เข้าใจ FC เขานะว่าการที่เขารักคนของเขารักได้แต่ก็อย่าไปด่าไปว่าใครเลยผมว่าถ้าคุณเป็นแฟนคลับเขาเนี่ยนะคุณก็จำเป็นที่จะต้องบอกคนของคุณที่คุณรักว่าออกมาชี้แจงเถอะอย่างน้อยจะได้เป็นความบริสุทธิ์ใจแฟนคลับเองก็จะได้รู้ข้อเท็จจริงด้วยว่ามันเป็นอย่างไรอันนี้จะไม่เป็นการหลับหูหลับตาถ้าคุณรักและเคารพหมอบีคุณก็ต้องบอกค่ะว่าในเมื่อมีการกล่าวหาคุณก็แค่ออกมาชี้แจงถ้าคุณชี้แจงได้คนที่หน้าแตกก็อาจจะเป็นอาจารย์ตินก็ได้ก็ออกมาชี้แจงเลยก็มาพิสูจน์กันที่ชั้นศาลหรือพิสูจน์กับทางตำรวจได้เลยขณะที่มหาหมีหรือดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาค่ะรองประธานมูลนิธิกองทัพธรรมก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องการออกใบอนุโมทนาบัตรที่ออกให้ผู้บริจาคค่ะมีกรณีของคนที่ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือแต่ใบโมทนาบัตรได้มาเป็นการทำบุญช่วยผู้ป่วย HIV ซึ่งตัวหมอบีตอบกลับไปหาคนที่ถามบอกว่ามันใช้ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน แต่ในทางกฎหมายมันไม่ได้ มันคือการใช้เงินบริจาคผิดวัตถุประสงค์แล้วก็ต้องติดคุก เป็นความผิดอาญา ซึ่งเคยมีเคสแบบนี้ที่กองปราบเคยดำเนินคดี และมีการติดคุกจริงไปแล้วเขาบริจาคเงินไปให้ทำอะไรก็ต้องใช้แบบนั้น ส่วนทางด้านของนายสมพรไวยาวัจกรได้โฟนอินเข้ามาในรายการค่ะ แล้วก็ชี้แจงค่ะว่าทนายเกิดผลเนี่ยยังเป็นทนายให้กับทางวัดแต่ทางหลวงพ่อมอบหมายให้ไปดูแลงานอื่นที่สำคัญกว่าค่ะ ส่วนเรื่องของสภาทนายความทางผู้ใหญ่เขายังพูดคุยกันอยู่ยังไม่มีข้อสรุป ส่วนเรื่องของที่ดินที่มีกรณีพิพาทกับครอบครัวของอดีตไวยาวัจกรคนเก่า ที่ทางวัดเอาไปฝากไว้ แล้วจะมีการขอคืน ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เดี๋ยวไปเจรจาพูดคุยกันก็ได้ ในประเด็นคำถามที่บอกว่ามีการขออนุญาตตั้งเป็นสถานพยาบาลหรือไม่ ทางพี่สมพรเผยว่าสถานชีวาภิบาลวัดพระบาทน้ำพุมีการรับรองโดยสปสช.จากข้อมูลเดิมที่บอกว่ามี 150 เตียง มีคนไข้ครองเตียงอยู่ 140 เตียง และมีเคสในสถานชีวาภิบาล 9 เคสบวกลบ ส่วนทางยาได้รับจากคลินิกโรคเอดส์แล้วก็ยาภายนอกบัญชีทางวัดไปหาซื้อเอง มีนายแพทย์เข้ามาตรวจทั้ง2วอร์ดทั้งวอร์ดสถานชีวาภิบาลและวอร์ดผู้ป่วยเอดส์ค่ะ ส่วนในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือเป็นโครงการของคนภายนอกทางไวยาวัจกรดูแลเฉพาะในโครงการที่วัดจึงไม่สามารถตอบได้ค่ะซึ่งงานนี้ทางด้านของมหามียืนยันค่ะว่าวัดต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางหมอบีเท่านั้น เพราะว่าจะเสียหายหลวงพ่อเองก็จะเสียหาย ท่านจะอ้างว่าท่านไม่รู้มาก่อน แต่วันนี้รู้แล้ว ท่านต้องไปแจ้งความเท่านั้น เพราะถ้าท่านไม่แจ้งท่านจะมีความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งกฎหมายอาจสงสัยได้ว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดด้วย สำหรับเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าจะต้องติดตามกันต่อไปยาวๆค่ะ เพราะว่ายิ่งนานวันหลักฐานและพยานก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าหลายคนเองค่ะ ก็คงอยากจะฟังความจริงอีกมุม จากปากของหมอบีเช่นกันค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ